สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาเช่นเคยนะครับเป็นแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับเลขเด่นตารางนะครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆในงวดที่แล้วนะครับผมก็ น่าเสียดายตรงที่ว่า ไม่ได้จับคู่ในเลขตารางให้พี่ๆ FC นะครับเนาะนะครับตัวเด่นก็จับผิดนะครับให้เด่น8กับเด่น4เนาะครับวิ่งรูดที่8นะครับ8นะครับไม่มานะครับพี่ๆเนาะในเลขตารางก็4ก็ไม่ได้จับให้42นะครับผมผลที่ออกนะครับในงวดที่แล้วเนาะ ผลในออกงวดที่แล้ว มาแบบ ไม่เกรงใจกันเลยนะครับผมเนาะ4 1 4 2 2 2นะครับพี่ๆเนาะนะครับ4 1 4 2 2 2นะครับผมก็ถามว่าตัวเด่นเราก็มาเนาะขาดแต่เลข1นะครับเนาะเพราะว่าเลขมันมีแค่3ตัวนะครับมี1มี4มี2นะครับผม แต่เสียอย่างเดียวคือเราไม่ได้จับคู่ให้นะครับพี่ๆเนาะผมต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผม ให้25นะครับเนาะ25 82 84นะครับแต่42ไม่จับมาให้นะครับเนาะเนี่ยมีหมดเลย4 8 4 5 4 0 4 2 5แต่ว่า4 4 2ไม่ได้จับไว้ให้นะครับถ้าเกิดใครนะครับ จับคู่ในเลขเด่นตารางก็น่าจะมีโชคกันนะครับก็เข้าไปที่เลขล่างนะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับ8นี้หลุดนะครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ4นี่มานะครับ2นี่มานะครับก็สรุปแล้วนะครับมา4กับ2นะครับขาดแค่1ตัวเดียวนะครับพี่ๆทั้งนั้นก็แตก6ตัวเนาะนะครับ นี่ครับผม3ตัวก็482เนาะแต่ว่า42เราไม่ได้จับคู่ให้นะครับก็คืองวดที่แล้วผมไป ชอบ8มากไปหน่อยนะครับเพราะว่า มันเด่นพอๆกันนะครับก็คือเด่นพอๆกันผมก็เลยเน้นไปที่8นะครับงวดที่แล้วแต่8ไม่มานะครับมาตอง2ซะงั้นนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับพี่ๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้นะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมทำมาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับพี่ๆไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับวันนี้ก็มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยด้วยเนาะนะครับ ก็ขอให้พี่ๆมีโชคกันทุกๆคนนะครับผม เลขเด่นตารางนะครับในงวดนี้ที่ผมจะให้ไปนะครับก็จะมีนะครับ มี0นะครับผม มี4นะครับ มี6 มี3นะครับผม มี1แล้วก็มี2นะครับมี4มี2มี0มี3มี6มี1นะครับผมสำหรับเลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับ ส่วนเลขเด่น2ตัวนะครับจับคู่นะครับพี่ๆเลขเด่น2ตัวก็จะมี61นะครับ63นะครับผม12 13นะครับ40 43 32แล้วก็06นะครับพี่ๆเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสลับเลขเด่น2ตัวนะครับ ส่วนเลขเด่น3ตัวนะครับผมก็จะให้หลักร้อยไปที่เลข3แล้วก็เลข6นะครับผม ก็จะมี361นะครับ304นะครับ612 643นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนนะครับตัวเจาะตัวเน้นที่ผมจะเน้นให้นะครับ สำหรับในชุด2ตัวนะครับผม ก็จะมีในที่63นะครับ43นะครับผม40แล้วก็61นะครับพี่ๆ ส่วนเลข3ตัวนะครับที่ผมจะเน้นให้นะครับก็จะมี361นะครับ304นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเนาะ ส่วนในเลขเด่นตารางนะครับ2ตัวนะครับวิ่งรูดงวดนี้นะครับ ก็คือผมเลือกในตัวเด่นเลยนะครับเนาะ ถามว่าชอบพอๆกันนะครับ3ตัวมี6มี3มี1นะครับพี่ๆผมขอฟันไปที่3แล้วก็6นะครับพี่ๆ3แล้วก็6นะครับ ส่วนตัววิ่งลูดนะครับพี่ๆส่วนตัววิ่งลูดนี้ ส่วนตัววิ่งรูดนี้ผมฟันไปที่ วิ่งผมให้ไปที่3นะครับรูดผมให้ไปที่6นะครับพี่ๆเนาะนะครับวิ่ง3รูด6นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆ นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็ตามได้นะครับหรือว่าใครไม่ชอบนะครับที่ผมจับคู่ให้เนาะก็ลองพิจารณาในเลขตารางได้นะครับเพราะว่างวดที่แล้วก็จับคู่ไม่โดนนะครับสลับเลขในตารางนะครับผม ก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับสลับในงวดนี้นะครับงวดที่แล้วจับคู่ไม่โดนเนาะนะครับวันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆทั้งบนทั้งล่างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนนะครับมีโชคลาภกันทุกคนนะครับใครเข้ามาแล้วก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ